สวัสดีค่ะ น้องนะคะจากทีม RPA I AM Consulting ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ RPA แล้วก็ AI ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองมาดูตัวอย่างกรณีศึกษานะคะในการใช้ตัว RPA แล้วก็ AI เพื่อสร้างแรงงานดิจิทัลอัจฉริยะนะคะระบบ Automate ที่เราสามารถนำมาปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อใช้ในองค์กรของเรานะคะ เราสามารถที่จะแบ่งใช้ตามฟังก์ชันต่างๆ ได้นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะตัวอย่างแรกนะคะ เช่นเรื่องของ Loan Fulfillment นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ในลักษณะงานประเภทพวก Credit Card Application นะคะ Underwriting นะคะ หรือพวก Fraud Detection นะคะ หรือในส่วนของ Customer Service นะคะเช่นพวก call center เป็นต้นนะคะ แล้วก็การทำพวก data mining นะคะ data migration นะคะ หรือเกี่ยวกับพวก financial นะคะ การทำ reconcile cash reporting นะคะ หรือ forecasting หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับพวกเรื่องของ invoice validation และ payment เป็นต้นนะคะสำหรับกรณีศึกษาแรกที่น้องจะยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ front end นะคะในการทำ customer service นะคะตัวอย่างของกรณีศึกษานี้นะคะเป็นการที่ customer นะคะมีการ send request นะคะในการทำ transfer balancing มาเกี่ยวกับพวก bank account นะคะบอทเนี่ยจะเริ่มต้นโดยการรับอีเมล request นะคะจาก customer หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการ response ตัว incoming client service นะคะโดยส่งเมลกลับไปหากับ customer นะคะหลังจากนั้นก็จะ key data ข้อมูลเนี่ยลงในระบบตัว CRM นะคะหลังจากนั้นบอทก็จะทำการ validate นะคะพวก customer request ทั้งเอกสารที่เป็น structure แล้วก็ unstructure นะคะ โดยทำการ extract data แล้วก็ fill in ลงฟอร์ม หลังจากนั้นก็ submit ลงสู่ระบบนะคะ ในลำดับถัดมานะคะบอทก็จะทำการ process โดยการ executing การ transfer นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอทก็จะทำการส่งอีเมลเพื่อเป็นการ confirm กับลูกค้าค่ะสำหรับตัวอย่าง case study นี้นะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างของบริษัท Santander นะคะ Santander Bank เนี่ยเขามีการนำเอาระบบ Automate เนี่ยโดยพัฒนาบนแพลตฟอร์มของ Automation Anywhere นะคะ ขึ้นไปเนี่ยถึง 150 บอทนะคะที่ running อยู่บน production นะคะ โดย process ที่เขานำไปใช้เนี่ยประกอบไปด้วยตัว Car Loan Application นะคะ Bank Account Management Customer Service Request นะคะลักษณะคล้ายกับที่น้องอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เขาเนี่ย save cost ไปได้นะคะถึง 2 ล้านเหรียญด้วยกันนะคะก็คือการทำ System Migration โดยที่ Santander เนี่ยเขาได้มีการ convert ตัว Data นะคะแล้วก็เป็นการ move จากระบบหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่งนะคะเขาสามารถที่จะ save cost ไปได้ 2 ล้านเหรียญแล้วก็สามารถที่จะ process ระยะเวลานี้ได้เนี่ยเพียงแค่ 12 week เท่านั้นเองค่ะ ในปี 2019 เนี่ยนะคะ Santander เนี่ยเขาสามารถ save ระยะเวลาการทำงานได้ถึง 30,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ กรณีศึกษาต่อไปที่จะนำมายกตัวอย่างนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ order processing นะคะ ซึ่ง order processing เนี่ยโดยระบบ manual แล้วโดยทั่วไปนะคะ user เนี่ยก็จะทำการรับ PO มาจากอีเมลหรือว่าตัว portal นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย user ก็จะมาทำการ key in ลงไปใน system นะคะ ทำการ validate แล้วก็ confirm ข้อมูล หลังจากนั้นเนี่ยถึงไปทำการ create ตัว sale order เนี่ยลงในระบบ ERP นะคะ แต่ในระบบ Automate นั้นนะคะ RPA และ AI เนี่ยสามารถเข้ามาแทนที่ทุก step ที่น้องได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ได้หมดเลยนะคะ โดยตัวบอทเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เข้ามา get ตัว attachment นะคะ retrieve email ที่ได้รับจาก customer นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยส่งไปหาตัว IQBot เพื่อทำการ extract ข้อมูล data นะคะทำการ validate ข้อมูลนะคะ ในช่วงของการ validate ข้อมูลเนี่ยเราจะสามารถ ส่งเข้าไป validate ข้อมูลกับตัวระบบ CRM ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำการส่งไปให้ user เนี่ยทำการ manual review ก็ได้ หลังจากที่ confirm ข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอทก็จะทำการ โพสต์ข้อมูลนั้นลงสู่ ERP ค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างนะคะในการทำงานในส่วนของ Order Processing นะคะ โดยบอทเนี่ยจะแบ่ง task ออกเป็น 3 task ด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของการ extract ตัวอีเมลนะคะ แล้วก็ extract ตัว data information นะคะ จากนั้นก็ กรอกข้อมูลตัว PO ลงสู่ระบบนะคะ โดย process แรกนะคะบอทจะทำการหลังจากได้รับอีเมลนะคะบอทก็จะทำการดาวน์โหลดตัว PO นะคะออกมาเป็นไฟล์ PDF หลังจากนั้นก็ส่งไปที่ IQBot เพื่อที่จะ process ในการ extract data ข้อมูลต่างๆนะคะ ออกมาในรูปแบบของ CSV ไฟล์นะคะ หลังจากที่ IQBot เนี่ย ได้ทำการ process และได้ CSV ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบอทเนี่ยก็จะเข้าไปทำการ cross check นะคะข้อมูล ใน PO ที่เรา extract ออกมานะคะกับตัว CRM นะคะ step นี้เนี่ยเป็นการ validate นะคะว่าข้อมูลที่เรา extract ออกมาจากเอกสารนั้นน่ะถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนหรือไม่นะคะ ถ้าข้อมูลดังกล่าวนะคะ validate เรียบร้อยว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะคะ step ถัดไปบอทก็จะทำการไปโพสต์ข้อมูลนี้นะคะลงสู่ ERP เพื่อทำการ create ตัว sale order ค่ะ สำหรับ Case Study ของในส่วนของการทำ Order นะ Sale Order Order Processing นะคะอันนี้เป็น Case Study ของบริษัท DCS นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์นะคะแล้วก็พวกอุปโภคเครื่องอุปโภคบริโภคแบบครบวงจรนะคะมี Headquarter อยู่ที่ฮ่องกงนะคะ DCS เนี่ยได้นำ process ของ IQBot เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำตัว automate process ที่ชื่อว่า order to delivery automation นะคะโดยการที่เขาเนี่ยนำ IQBot แล้วก็ตัว Machine Learning เนี่ยมาผสมกันในการที่จะเรียนรู้ template ของตัว PO ที่เข้ามาในระบบนะคะซึ่งทำให้ DCS เนี่ยสามารถที่จะ save ชั่วโมงการทำงานไปได้ถึง 10,000 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีการ deploy ตัว process บนระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 process นะคะแต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าก่อนปี 2021 เนี่ยเขาจะสามารถ deploy ตัวบอทเนี่ยขึ้นไปได้ถึง 30 process ด้วยกันนะคะ และก็กรณีศึกษาสุดท้ายที่นำมายกตัวอย่างวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำ Automate Claim Processing นะคะบวกกับเรื่องของ AI ในการทำ Fraud Detection ด้วยนะคะซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยเมื่อนำ RPA มาใช้เนี่ยก็จะทำให้ process ของ claim เนี่ยรวดเร็วขึ้นนะคะ ควบรวมกับการมีการทำ fraud detection นะคะเพื่อที่จะยกระดับความพอใจของลูกค้าหลังจากนั้นเราก็ยังสามารถที่จะนำ Data ในการ automate process ต่างๆเนี่ยมาทำการวิเคราะห์นะคะแล้วก็ออกเป็น report ได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างของตัว AA เองนะคะเขาจะเริ่มจากการที่หลังจากที่ได้รับตัวเคลมอีเมลมาแล้วเนี่ยเขาจะทำการ extract ข้อมูลส่งให้ IQBot นะคะเพื่อ extract ข้อมูลออกมาหลังจากนั้นเนี่ยส่งไปให้กับตัว AI ในการ process ว่า claim task นั้นๆเนี่ย claim task ไหนที่ถูก detect ว่าเป็น fraud claim หรือเปล่านะคะถ้าเป็น fraud claim เขาจะส่งไป investigate นะคะแต่ถ้าเขา detect ว่าเป็น standard claim ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะส่งให้กับทีม claim review แล้วก็ทำการจ่ายในลำดับต่อไปนะคะส่วนอันนี้เป็นการทำงานของบอทนะคะโดยเริ่มต้นเริ่มแรกจากการรับอีเมลนะคะเมื่อมี claim task เข้ามาเนี่ยบอทจะทำการดาวน์โหลดตัว attachment ออกมานะคะหลังจากนั้นส่งให้ IQBot process extract ข้อมูล data ออกมาเป็น CSV file นะคะหลังจากนั้นเนี่ยตัว IQBot เนี่ยจะทำการ อันนี้เป็นขั้นตอนของการ extract data นะคะ บอทจะทำการ capture ตัวข้อมูล field ที่ต้องการนะคะ ลงมาสู่ตัว CSV ไฟล์ หลังจากนั้นส่งไปให้ AI นะคะในการประมวลผล ในที่นี้นะคะ AI จะประมวลผลโดยออกมาในรูปแบบของ ตัว fraud score นะคะ ก็คือถ้า fraud score เนี่ยต่ำกว่า 80%นะคะ บอทจะ detect ว่าอันนี้เป็น fraud claim case นะคะ แต่ถ้าสูงมากกว่า 80%เนี่ย บอทจะ detect ว่าอันนี้เป็น standard claim นะคะ หลังจากทำการ process จำนวน claim task ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย บอทก็จะทำการสรุปเป็น summary report นะคะ โดยระบุว่ามี total claim เท่าไหร่นะคะ fraud claim จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ approve claim เป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็น case study ในส่วนของ insurance นี้นะคะ ของบริษัท SGS นะคะ ซึ่งเขาเป็นกระบวนการการทำงานของ business process นะคะ เขาได้นำตัว Automation Anywhere นะคะมาช่วยการ automate นะคะใน process ของ commercial claim testing audit นะคะ ซึ่งทำให้เขาสามารถที่จะ ลด cost ไปได้ถึง 40%ด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังเอาตัว Automation Anywhere เนี่ยมาช่วยในการสร้างเป็น Healthcare Product Build นะคะ ซึ่งช่วยลดงาน manual เนี่ยไปถึง 90%ด้วยกันนะคะ จากทั้งหมดนะคะที่ได้พูดมานะคะ ตัว Benefit หลักๆ ที่เรามองเห็นเลยก็คือมันช่วยในการลด cost นะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพและที่สำคัญ Return ROI ได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ